ครับหวัดดียามมื้อเช้าสู่คู่สู่คนครับ เจอกันอีกแล้ว กับพิเชษแฟมิลี่ครับ เอ่อช่วงสายๆมื้อนี้สิพามาเบิง พานางเอกเพิ่นโกยดิน โกยดินใต้
ผู้ใดว่างก็ซอยยกให้
ใต้ เอ่อเพิ่นว่าใต้เล้าเนาะ กันน้ำท่วมครับ เดี๋ยวสิ มาโกยดินกัน ผู้ใดว่างก็มาซอยในเด้อ หวัดดีนางเอกหวัดดีพี่น้องสู่คู่สู่คน
สวัสดีครับ
มีองครักษ์ประจำตัวครับซ้ายน้อยซ้ายน้อย ผู้ใดว่างก็มาซอยในเด้อครับ พี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับ เหลืออยู่ใต้ ใต้เล้าครับบ้านเฮาเอิ้นว่าเล้านะครับ ภาษาไทยเพิ่นว่ายุงข้าวเนาะ นะครับยาม หน้าฝนมันฝนตกนะครับน้ำมันก็เป็นคลองน้ำมาพุ่นเนาะมันไหลมานี่ครับ ไหลเลาะข้างต้นไม้มามา มาใส่ ใต้เล้านะครับ แล้วก็ ลงไปท่อนะครับ ลงไปท่อนี่ท่ออยู่ อยู่ หน้าบ้านนี่ครับ แล้วก็สิไหลลง พูนล่ะครับ ลงไปหลังสวน ลงไปสวนนะครับ แล้วก็สิ ปล่อยเข้าสา ครับ ก็เลยภารกิจมื้อนี้ นี่แหละครับ เกลี่ยดินใต้เล้าเนาะ พระเอกหน่อยคือยังบอกมาโจ้วางไหนโจ้มาแม่ อืมครับ พอดีเอาถินเอาดินมาเนาะก็ สิ เกลี่ยให้มันสูงขึ้นจักหน่อยนึงครับ เพื่อนะเพื่อ ว่าสิบ่ให้น้ำมันไหลเข้าเข้าผ่านนี่เนาะมันก็เฮ็ดให้ ดินใต้ใต้เล้านี่ไหล ออก ลงกับน้ำไปในท่อนะครับ ก็เลยสิ ภารกิจให้มันแล้ว ครับเพราะว่าเหลือเหลือหลายอย่างอยู่ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ เหลือทั้งบ่อ บ่อปลาข้างบนนะครับ ที่ขุด ที่สิเลี้ยงข้างบน ก็ ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดยามมื้อแลงไป
ร้าน เท่าละละร้านก็ได้ ห้าสิบหกสิบละละ
อ้าวเช้าแม่เฮาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดหยัง
โรคลำไส้ ตามเพิ่นเมื่อกับลุงเคนบ่
อืม
ไปกับอันไส้ใหญ่เพิ่น ไปก็ไปหาที่ล่ะ
อ้าว
ไอ้โจ้อยู่หันตัว ไปแม่ไอ้โจ้อยู่หันละไปรถบักลาไป
ครับก็อยู่ ก่อนสิก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับคนละมุมคนละแก่คนละเครื่องก่อนนะพี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งอัปเดตซะก่อนพอลงมือแล้วพอลงมือแล้วสิบ่ได้เบิ่งคนละมุมครับนี่ล่ะ
ไปเอาง่วง
นางเอกเพิ่นก็
เออ
ลงมือแล้วครับ
กล้วยนี่ยัดมันไปรับจ้าง
โกย
ไปเฮ็ดอย่าง
เอาก้อน
มัน
เอาดินเนี่ยครับดินอยู่นี่เพราะว่าเวลานั้นก็น้ำมันก็ไหลเนาะ
ของต้นว่าสั่นของอันลูกเคย
ก็เลยต้อง เฮ็ดให้มันแล้วครับภารกิจให้มันแล้วเนาะ
แม่นยังเกาะ
นี่นะครับ
เนี่ย
ดินก็แข็งแข็ง
ต้นลูกเคยอันซุ้มพะแยนอันนี้แม่พญานันนี่แม่ยายยังก่อนนะฮะยายสุด เออ แล้วก็เตอร์ นี่ บ่ได้ไปใส่สามตะเขา
สามเท่า ปูอันนี้หอยบ่
อุ้ยหอยปีนี้หอยหลาย
เอานกมันบ่ลงบ่
นกกับพ่อนก
หอย
กินตั้งแต่วานพี่ตั้งแต่มันเห็นเม็ดเข่าพี่นกกระจอกกัน
หอย หอย หอยอีหยังครับ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หอยน้อยๆแหม่
เหรอ
นกปากห่างมาลงในปีนี้ปะ
เอาเมื่อไหร่ว่ามันน้องไก่มันนกปากห่างมันนกกระย่างบ่
จักเหลียวนกขาวๆน่ะบอกนกกระย่างนกขาวน่ะมันมากินแล้วเนาะมันหากินแต่กุ้งแต่ปูแต่ปู ถ้านกปากห่างมันกินเมดนั่นแหล้วปีนี้มัน
จังว่านี่เดียวมันเป็นใส่ปากห่าง
ปีนี้บ่เห็นมันมาเด้ มันมาแต่ช่วงหุ่นแต่ว่าท่านได้เห็นอยู่ช่วงบ้านเขานี่ เออ แล้วก็มันมามันลงกินเว้ยมาสิมี น้อยน้อยๆกำลังกัดเข่าดีๆนะเรียนผ่า
คักแล้ว
ผ่าได้เท่านึงอ่ะ
น้อยน้อยคักโทษเดียว
นะครับอยากจะให้ มันสูงขึ้น ประมาณนี้ครับ เวลานั้นก็เฮ็ด เฮ็ด คลองมันสูงสูงนะขึ้นไว้นะครับกัน น้ำไหลผ่านเข้าไปข้างล่าง นะครับ ก็เหลืออีกอยู่ ประมาณ กองดินอีกกองนิดนึงครับก็ ใส่บุ้งกีเนาะนั่นแหละตักใส่บุ้งกี มา ถมเนี่ยครับให้มันเป็น ขันนะสินะฮะกันน้ำไหลผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวพอดี พักเบรกกินข้าวก่อนพี่น้อง นะครับเดี๋ยวก็คงมาลุยต่อนะครับ ครับอ่ะยังไง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสินี่เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ดินตรงนี้ให้มันเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยภารกิจให้เรียบร้อยครับ
คือเนาะ
เดี๋ยวเจอ
บ่ต้องหาเว้ยเว้ยอยากเข่าแห้งหลาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสู่คู่สู่คน
เดี๋ยว เอาหยังเนาะให้น้องเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้ยทั้งกินทั้งเฮ็ด <laughs> ฮอทดอกบ่นี่